นี้จะมาตอบคำถามเกี่ยวกับถั่วไร้ค้างนะคะ ตัวนี้เลย ถามว่าน้องก้อยคะปลูกถั่วหนึ่งตะกร้ากี่ต้นคะทำไมดูใหญ่ดูเยอะจังเลยนะคะ เดี๋ยวน้องก้อยจะเฉลยให้ดูว่า นี่นะคะ นี่คือโคนต้นของเขาค่ะพี่ๆมีแค่ต้นเดียวต่อหนึ่งตะกร้านะคะ น้องก้อยไม่ได้ใส่หลายต้นค่ะ แค่ต้นเดียวนะคะ นี่แล้วน้องก็แตกกอออกมาเยอะมาก ไม่ใช่แตกกอสิต้องเรียกว่าแตกกิ่งนะคะ นี่นะคะ น้องแตกกิ่งแตกแขนงนะคะ แล้วก็ชูช่อออกมาแบบนี้นี่ เดี๋ยวนะนี่อันนี้คือแตกออกมาปุ๊บแล้วเขาก็จะชูออกมาแบบนี้ค่ะ นี่อุ้ยสวยมากเลยนะคะ แล้วในหนึ่งช่อของเขาก็จะมีแบบอย่างนี้นะคะพี่ๆเห็นไหมจะมีหลายลูกค่ะ นี่นะคะ เขาเริ่มออกดอกกันเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วต้นหนึ่งก็จะชูช่อมาเยอะมากเลยนะคะ นี่อีกหนึ่งคำถามก็คือพี่ๆบอกว่าของพี่ปลูกแล้วมีมดนะคะ มีมดแล้วก็มีเพลี้ยตัวเล็กๆเนี่ยมาก่อกวนน้องถั่วนะคะ น้องก้อยจะบอกว่าน้องก้อยใช้สูตรป้องกันแมลงที่น้องก้อยเคยลงคลิปให้ไปนะคะ เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้บนคลิปนะคะ สามารถไปดูย้อนหลังได้เลยค่ะ มีอีกหนึ่งคำถามก็คือถั่วไร้ค้างนะคะ หวานกรอบอร่อยไหมตอนนี้น้องยังไม่ได้โตเต็มที่เลยนะพี่ๆนะคะ น้องโตได้มากกว่านี้นะ อันนี้คือแบบว่ายังเขียวอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวน้องก้อยจะชิมให้ดูนะคะว่า น้องหวานกรอบอร่อยไหมนะคะ ขออนุญาตนะไม่ล้างนะเพราะว่าเป็นสวนตัวเองมั่นใจนะคะ อยากให้ฟังเสียงนะ กรอบไหมฟังจากเสียง ส่วนรสชาตินะคะ มีความเหมือนหวาน มีความแบบ feel ถั่วฝักยาวอ่ะพี่ๆอืม อร่อย มันหวานมาก มันหวานตรงเม็ดมันอะแบบ อร่อย